สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อที่ถักเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ เสื้อตัวนี้ มีสอนไว้ในคลิปอยู่นะคะ และทีนี้ว่าอันนี้มาให้ดูว่าที่ถักเสร็จแล้ว ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะ ของบุปผาจะทำไม่ตรงตามของนางแบบเขานะคะ ไม่ตรงตามนางแบบนะ คือไปเพิ่มแขนเนี่ยจะไม่ยาวของนางแบบเนี่ย แขนเขาจะเลยข้อศอก คือทำมาประมาณอีกดอกหนึ่งอะค่ะแต่ชายระบายเนี่ยค่ะ ระบายแขนระบายชายเนี่ยจะไม่เหมือนของนางแบบนะ แต่คอปาดเนี่ยเหมือนของเขานะ ลายเดียวกันค่ะ ใช้สีเดียวกัน ลายเดียวกันใช้สีเดียวกันนะ มาให้ดูว่า พอใส่แล้วลายนี้ก็สวยอยู่นะ บุปผาว่าก็สวยอยู่นะ เป็นเสื้อแบบสบายๆ เสื้อแบบสบายๆนะ ใส่ลำลองใส่อะไรได้ ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวต้นแบบเนาะ ตัวต้นแบบ ต้นแบบมาจาก เสื้อตัวไหนเนาะ เดี๋ยวขอเวลาหานิดนึงนะคะ พอดีลงไป พักใหญ่แล้วเนาะ หาเจอไหม ตัวต้นแบบคลิปต้นแบบ เดี๋ยวให้ดูคลิปต้นแบบแล้วกันเนาะ ว่ามาจากคลิปไหน เผื่อท่านผู้ชมตัวนี้เผื่อท่านผู้ชมจะเข้าไปดูค่ะ เข้าไปดูว่าวิธีถักดอกถักยังไง มันถักไม่ยากหรอก ถักไม่ยาก เป็นคลิปนี้นะคะ เป็นเสื้อตอนนี้นะ อันนี้คือตามแบบนะ อันนี้คือตามแบบเนี่ยค่ะ แบบของนางแบบเนี่ย เขาจะไม่เก็บคอเลยนะ ต่อกันเสร็จก็คือจบเลย ต่อกันเสร็จจบเลยนะคะ ไม่ทำระบาย แขนเขานี่จะตก คือแขนเขาเนี่ยจากไหลลงมาเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ รวมเป็น5ดอกนะ แต่ของบุปผาทำมาแค่3ของเขาเนี่ยแขนมันจะต้องเลยข้อศอกค่ะ เลยข้อศอก อันนี้ตามของนางแบบนะ แต่ของบุปผาเนี่ยจะไม่เลยข้อศอกนะ ของบุปผา แต่ว่าชายนี่เขาไม่ได้เก็บอะไรเลยต่อดอก อันนี้คือตัวต้นแบบนะ คือต้นแบบเขาไม่เก็บขอบเลยนะคะ ไม่เก็บขอบไม่เก็บอะไรเลยนะ เดี๋ยวมาดูเสื้อตัวของบุปผากัน ตัวนี้นะ ความยาวของตัวเสื้อนะคะ ดอกนะ อันนี้1ดอกเนี่ยนะ บุปผาใช้รอบตัวนะคะ รอบตัวเนี่ย12ดอก รอบตัว12ดอกนะ รอบตัว 12 ดอก บุปผาใส่เสื้อผ้า XL ไหมที่ใช้ถักจะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ของวีนัสค่ะ คอเนี่ยตรงคอปาดเนี่ยบุปผาใช้ 4 ดอกนะ 4 ดอกตรงคอปาด ตรงที่เราเปิดคอเนี่ยค่ะ เปิดคอ นี่นะ ใช้ 4 ดอก ถักตัว X ขึ้นมา 2 รอบค่ะ 2 รอบ เดิมทีที่ใส่นะมันจะเยอะ 4 รอบ อันนี้บุปผาเอาออก มันไม่สวย ส่วนแขนบุปผาใช้ 6 ดอกนะ ด้วยวงแขนเสื้อมันตัวใหญ่นะ เนี่ยค่ะ 6 ดอก แต่ของนางแบบเขาเนี่ย ต่อจากไหล่ลงมาเนี่ย เขาจะ 5 ดอกนะคะ แต่ของบุปผาใช้ 3 ดอก 3 ดอกมันก็เลยได้แขนประมาณนั้น แล้วก็ตรงระบายแขนบุปผาแต่งด้วยโซ่ ถักโซ่นะคะ กลับไปกลับมาเนี่ย ก็คือ 10 โซ่นะ 10 โซ่ เป็นระบาย ระบายเหมือนชายผ้าม่านค่ะ เหมือนชายผ้าม่าน นี่นะ ตรงชายเสื้อ คือใส่เหมือนของนางแบบอ่ะ ก็ไอ้นี่แล้วล่ะค่ะ ถักเสร็จแล้ว แต่ทีนี้ว่า อยากให้มันตุ้งติ้งอ่ะ อยากให้มันมีระบายบ้าง <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงระบายบุปผาก็เลยถักตัว X ออกมา 3 รอบ แล้วก็ทำระบาย ก็จะไม่เหมือนของนางแบบ คือของนางแบบเนี่ยเขาต่อแขนออกมา ก็จะแขนยาวกว่านี้นะ แต่บุปผาก็คือไม่ได้เอาตามของนางแบบ อันนี้มาให้ดู แต่ใส่สวย ภาพรวมออกมาสวยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะสวยไม่เท่าของนางแบบเนาะ สวยไม่เท่าของนางแบบ ของนางแบบเขาสวยกว่า แต่ว่าอันนี้คนดูเยอะนะ คนชอบเยอะนะ ลายนี้ค่ะ แต่ว่าถัก ถ้าพูดถึงท่านผู้ชมไปถักสีอื่นนะคะ สีเป็นคละกับสีอื่นลองดูนะ ที่เป็นลายแบบนี้ค่ะ ลองถักลองดูก็ได้ค่ะ ว่ามันเป็นสีอื่นอย่างเงี้ย มันจะสวยไหม ลองดูก็ได้ ว่าสลับสีแนวนี้ค่ะ ว่ามันจะโอเคไหมเนาะ แต่ออกมาบุภาว่าก็สวยนะ เห็นแล้วก็ชอบ จะหาตัวแบบมันเต็มๆ หาไม่เจออีก อ๋อ นี่เจอแล้ว นี่นะคะ เนี่ย อันนี้คือตัวต้นแบบนะ ตัวต้นแบบเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ คือเขาจะไม่เก็บอะไรเลยนะคะ เนี่ย ไม่เก็บขอบคอขอบอะไรเนี่ย เขาไม่เก็บเลยนะ เขาต่อดอก ต่อดอกแล้วก็ รีดทับแล้วก็ได้เลย ได้เลยนะ แขนของนางแบบก็น่าจะประมาณ 2 6 ดอกเหมือนกันนี่แหละ น่าจะประมาณ 6 ดอก ไหมก็น่าจะประมาณไหมของบุภาเนี่ย บุภาว่านะ ประมาณไหมเดียวกัน เพราะดูจากความยาวของเสื้อ 1 2 3 ความยาวของเสื้อ 6 ดอกเหมือนกันเนี่ยค่ะ ต้องเป็นไหม summer เนี่ย ไหม summer ของเราเนี่ย เนี่ยค่ะ ความยาวเขา 6 ดอก ความยาวเนี่ยอันเดียวกันกับของบุภาเลย 6 ดอก แต่บุภาต่อชาย อันนี้เขาไม่ต่ออะไรเลย คือไม่ต่ออะไรเลยอ่ะ สวยกว่านะ สวยกว่ากันที่ต่อนะ มันดูรกที่ต่อนะ มันรกไป แต่ทีนี้ด้วยที่เป็นคนที่ชอบต้องมีอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ต้องไม่เก็บขอบไม่อะไรเลย ก็คือให้มันเป็นของมันอย่างนั้นเลยค่ะเนี่ย อันนี้คือต้นแบบนะ มันก็จะสวยนะ สวยของเขานั่นแหละ ของเขามาน่ะสวยแล้ว แต่ของบุภามาแปลงเขาเนี่ยมันเลยแบบดูไม่กลมกลืนนะ ดูไม่กลมกลืนนะ แต่ว่าก็ถักไปแล้ว แขนตัวนี้นะคะ แนะนำเลยนะ เนี่ยจากไหล่มา 1 2 3 4 5 ให้ได้ 5 นะคะ ถ้าใครยังไม่ถักเนาะ ให้ได้ 5 นะคะ อันนี้คิดว่าไหม summer คิดว่าไหม summer นะ เพราะดูขนาดดอกแล้วมันเท่ากันกับที่บุภาถักนะ ไหม summer นะคะ จากไหล่เนี่ยนับจากไหล่มาให้ได้ 5 ดอก แขนก็จะตกเลยข้อศอกพอดี อันนี้กรณีที่คนที่ประมาณไซส์ L นะ ไซส์ ML ก็ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าคนตัวเล็กหน่อย แขนมันก็จะประมาณ 4 ส่วน คือถ้าคนตัวใหญ่หน่อย ไซส์ M ไซส์ L ก็จะเลยข้อศอกมานิดเดียว แขนนะ ถ้าคนเป็นไซส์ S อย่างเงี้ย ใครที่ไซส์ S อ่ะ แขนก็จะตกมาเป็น 4 ส่วน ถ้าขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าคนตัวเล็กหน่อย ด้วยวงแขนมันเล็กอะค่ะ มันน่าจะใช้ประมาณตรงวงแขนนะ ใช้ประมาณ 2 ดอกครึ่งอะ 2 ดอกครึ่ง แต่ของบุภา 2 ดอกครึ่งไม่ได้ จะต้อง 3 ดอกวงแขนนะ ไม่งั้นมันเล็กไป เนี่ยค่ะ ก็จะมาให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเสื้อตัวนี้ไม่ควรที่จะเก็บอะไรมันเนาะ ก็คือต่อกันแล้วเป็นตัวแล้วก็รีดแล้วก็จบเลย ไม่ต้องไปทำระบายอะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะ มันจะเป็นลายของมันในตัวอยู่นะ เนี่ย เป็นลายตรงเนี้ย เป็นของมันอยู่ในตัวเนี่ยค่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปอะไรมันอีก มันก็จะสวยของมันโดยตัวของมันเองเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ให้เห็นว่าตัวต้นแบบ เนี่ย อันนี้เหมือนบุภาลงคลิปรู้สึกคนจะสนใจเยอะ สนใจเยอะที่จะถักลายนี้นะ มันออกมาสวย จะเป็นสีครีมนะคะ ครีมดำนะ สีครีมกับสีดำ ประมาณเหลืองอ่อนอะ เหลืองอ่อนสุดอะ ถ้าเราไปซื้อใหม่นะ แต่ไหมของวีนัสมีนะ มีสีนี้นะคะ เป็นเหลืองอ่อนสุดนะ เหลืองอ่อนสุด สีนี้แล้วก็กับสีดำ อันนี้นะ ให้ดู สีนี่ตรงเลย สีเสื้อตัวนี้ค่ะ ตรงตามแบบเลย แต่ว่านี่ไง มาเล่นชาย มาเล่นชายเป็นชายผ้าม่านนะ มันก็ดูรกไปนิดนึงแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะถักไปแล้วถักไปแล้วนะ ก็ใส่ได้อยู่ คือบุปผาทำเสื้อเนี่ยไม่เคยตรงตามแบบเลยอันนี้ก็มาเป็นตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยนิดนึงเนี่ยชอบอะไรประมาณอย่างเงี้ย ต้องมีอะไรอย่างนี้ของบุปผาเนี่ย แต่เสื้อคอปาดเนี่ยถ้าใครทำลักษณะนี้ก็คือแค่เปิดคอแค่นั้นเองค่ะเปิดคอ ถ้า3ดอกสวมหัวไม่ได้นะ เสื้อคอปาดจะต้องสวมหัวได้ ไม่หัวเราก็ใหญ่เหมือนกันนะเกิดเราทำผมใช่ไหมเล็กไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้เนี่ยค่ะ คอปาดเสื้อตัวนี้ต้อง4ดอกนะถ้าเป็นไหมซัมเมอร์ต้อง4ดอกเท่านั้นนะคะต่ำกว่านั้นนะใส่ไม่ได้นะ ส่วนใหญ่เราหัวโตอยู่แล้วนะหัวโตแล้วก็ผมเพิ่มทำผม อันนี้มันต้องถ้าเกิดว่าทำไอ้นี่เล็กมันก็จะประมาณว่าสวมเสื้อก่อนทำผมอะ <laughs> เนี่ยค่ะได้อยู่ได้อยู่เสื้อตัวนี้ได้อยู่ เป็นเสื้อแบบลำลองแบบสบายๆแต่ว่าแนะนำถ้าใครยังไม่ถักนะอย่าไปทำระบายเหมือนบุพานะไม่ต้องทำระบายค่ะ ทำของมันด้นๆอย่างนั้นอะตามแบบของมันอะ สวยแล้ว คือไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะ นี่นะ ให้ดู คลิปนี้เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วมาให้ดูค่ะมาให้ดู เดี๋ยวจัดก่อน โทรศัพท์คนละเครื่อง นะคะ ให้ดูเนาะ ของนางแบบต้องสวยกว่าอยู่แล้วถูกไหม <laughs> จริงๆของนางแบบสวยกว่า นะเอาตามของนางแบบค่ะคอได้แล้ว คอได้แล้วใช่คือทั้งหมดความยาว6ดอกเท่านั้นนะคะอย่าเกิน6ดอกนะ6ดอกเท่านั้นความยาวนะ6ดอกได้แล้ว แต่ตรงแขนลงมาเนี่ยใช้5ดอกค่ะจากหัวไหล่ลงมานับไป5ดอก ของบุพา3ดอกน้อยไปค่ะน้อยไปนะก็คือแขนต้องประมาณนั้นแต่ว่าดูว่าถ้าไม่เบื่ออาจจะไปแก้มาเป็น5ดอก อันนี้มันแก้ได้ นะคะก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งนะลองทำกันดูค่ะแนะนำว่า แบบนี้ต้องเอาตามของนางแบบเท่านั้นนะคะ นะคะถักได้ไม่ยากค่ะถักได้แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวถักได้ตัวนี้ลายไม่ยากค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ